ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมชัยพรเข็มคงนะครับหัวหน้าอาวุโสไร่กุดจอก วันนี้ก็จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยเรานะครับ เป็นพันธุ์อ้อยพันธุ์ใหม่อีกพันธุ์หนึ่ง ที่เราทดลองปลูกมาแล้ว สาม ปี พบว่าการเจริญเติบโตได้ดี นะครับ ในดินเหนียว นะครับ เชิญมาพบกันกับพันธุ์นี้นะครับ พันธุ์ MPT สี่สี่สอง นะครับ ซึ่งเราผลิตเอง นะครับ พันธุ์นี้เหมาะสำหรับดินเหนียวมีน้ำทนทานต่อ น้ำแช่ขังนะครับ หวานเร็วนะครับ ความหวานดี สิบสี่ สิบห้า ซี ซี เอส นะครับ ขนาดรำมีขนาดใหญ่ ทรงต้นทรงพุ่มนะครับ จะตั้งตรง ไม่หักล้มง่ายนะครับ พันธุ์นี้จะจะทนทาน ต่อการหักล้มนะครับ ข้อจำกัดของพันธุ์นี้ก็จะมีหนึ่งการออกรากนะครับสำหรับถ้าแช่น้ำหรือมีน้ำแช่ขัง สองตาอ้อยนะครับ จะสังเกตดูตามันจะตาโปนใหญ่ จะเกิดความเสียหายถ้าเรานำไปทำพันธุ์ด้วยความไม่ระมัดระวัง ถ้าเราไปทำพันธุ์ด้วยความระมัดระวังเนี่ย มันก็จะทำให้ อ้อยเราเจริญเติบโตได้ดี พันธุ์นี้จะงอกเร็วนะครับ เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับ ทนต่อน้ำแช่ขังนะครับ ความหวานดี นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยของเราท่านใดสนใจพันธุ์นี้นะครับ พันธุ์ลำใหญ่ๆ หนักๆอย่างนี้ให้ติดต่อมาที่บริษัทไร่อีสานจำกัด หรือเขตส่งเสริมที่พี่น้องชาวไร่อ้อยเรา สังกัดอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ